รายการอร่อยช่อง ห้า เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคะ
อ่ร่อยช่องห้ามาแล้วครับผม
ใช่ค่ะ ทุกวันศุกร์สี่โมงครึ่งแบบนี้นะคะ เจอหน้ากับเราสองคน ช่วงนี้พี่เจี๊ยบฝนตกบ่อย
ถูกต้อง ก็ดูแลสุขภาพกันนิดนึงกันแล้วกัน อย่าลืมนะฮะก่อนออกจากบ้านติดร่มไปด้วยนะครับผม
อ่า
มา
เอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าซอกแซกวันนี้ไปไหนคะ
ครับ วันนี้จัดให้ฮะสำหรับคนที่ชอบกินซาลาเปา
อุ้ยหนู
ซาลาเปาเขาอร่อยมากนะฮะอยู่แถวธัญบุรีครับผม ชื่อร้านก็คือเด่นซาลาเปา
โอ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเด่นซาลาเปากันดีกว่าค่ะแต่ซื้อมาฝากหนูด้วยนะหนูชอบ
เดี๋ยวจัดให้ครับผมเชิญเลยครับ
ช่วงอร่อยซอกแซก
วันนี้ใครอยากกินเด่นซาลาเปาต้องตามเจี๊ยบมานะฮะเพราะว่าเจี๊ยบจะพามาตะลุยที่ตลาดไอยราตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ตั้งของเด่นซาลาเปาที่มีสาขามากมายครับคุณผู้ชมครับแต่ร้านที่กรุงเทพนะฮะต้องมารับที่นี่นะครับนั่นก็คือรังสิตนะฮะตลาดไอยรานี่เองครับลุยกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชุดแดงนะฮะ เห็นโลโก้ใช่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณน้องใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
นะฮะผมทราบมาว่าเกือบสี่สิบสาขานี่จริงๆหรือเปล่าฮะ
จริงค่ะจริงทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ทั่วประเทศไทย
สินค้าของเด่นซาลาเปาเนี่ยจะเป็นแฟรนไชส์นะคะ
อืม
หนึ่งจังหวัดมีหนึ่งตัวแทน
ครับ แล้วที่มีอยู่ในกรุงเทพต้องมารับที่นี่
ที่นี่ค่ะ
นะฮะที่จะตลาดไอยรานะครับคุณผู้ชมครับต้องมารับที่นี่อันนี้คือที่ส่งใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมีที่ไหนอีกที่หนึ่งฮะ
อยู่ที่ปากน้ำ
ปากน้ำอีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะอีกที่หนึ่ง
ก็ร้านใหญ่เหมือนกัน
ร้านใหญ่เหมือนกันค่ะ
ครับผมเอา
นั่งทานได้
ก็สามารถมานั่งทานที่ร้านได้เพราะนอกจากซาลาเปาเขายังมีน้ำดื่มนะฮะ
ใช่ เฉาก๊วยค่ะ เด่นเฉาก๊วยผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา
เด่นเฉาก๊วย มาพูดถึงไส้กันเลยดีกว่าครับคุณน้องเชิญตรงนี้ฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญตรงนี้เลยครับ
ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ
มีไส้อะไรบ้างครับ
เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นโลเผือกค่ะ
โลเผือก
ก็คือหมั่นโถของเรา คือเราสามารถทำเป็นโล แล้วก็เป็นสีสันจากธัญพืชนะคะซาลาเปาไส้เผือก
ไส้เผือก
ค่ะ ไส้ครีม
อ่าฮะ
ไส้ครีมที่เราเห็นเป็นสีเหลืองก็คือฟักทองนะคะพี่แล้วก็ตัวนี้เลยฮ่องเต้จัมโบ้ขายดีมาก
อ่าฮะ อันนี้อะไรอ่ะ มีมานานหรือยังเหรอฮะมีอะไรบ้างครับข้างในไส้เขา
ใช่ค่ะมีถึงสี่ไส้ มีไส้หมูสับ
อ่าฮะ
อ่า ไข่เค็มนะคะ
ไข่เค็ม
ไส้กรอก แล้วก็ปูอัด
ครับผมอ้าวด้านล่างอีกนี่คืออะไรของใหม่
ตัวนี้เป็นซาลาเปากันเชียงปู
ใส่ปูทั้งชิ้นอย่างนี้เลยนะมีขาเรียบร้อยเลยนะฮะไม่ใช่แต่เนื้อปูอย่างเดียวนะ
ใส่ปูลงไป แล้วก็จะเป็นขนมจีบก้ามปู ขนมจีบหมูสับ
ครับ
ขนมจีบไข่เค็มนะคะ แล้วก็ขนมจีบกุ้ง
ครับ สมคำล่ำลือแน่นอนนะฮะกับความอร่อยของเด่นซาลาเปาที่เขาบอกว่าแป้งนุ่มไส้แน่นแล้วก็
สีสันจากธัญพืช
สีสันจากธัญพืชครับนะฮะเดี๋ยวจะไปรอที่โต๊ะนะฮะ
ใช่ ไปกันเลยไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าที่อยู่ตรงหน้าเจี๊ยบเนี่ยคือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก่อนไหมสีดำสะดุดตา
ตรงนี้อยากให้ทานมากเลยค่ะ สีดำที่เราเห็นเป็นสีของถ่านไม้ไผ่ญี่ปุ่น
อืม ถ่านที่เขาเผาเนี่ยนะถ่านจริงๆที่จากไม้ไผ่เลยใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งใช่ค่ะ ที่รองจากฮ่องเต้จัมโบ้
คัสตาร์ดกับอะไรนะ
แปะก๊วยค่ะทานไปจะเป็น
อืม
หนึบ
ไม่หวานมากหอมแต่สิ่งไอเนี่ยครั้งแรกอะจริงๆเราเลิก
ๆยิ่งเป็นสีดำคนก็ยิ่งสงสัยคืออะไรใช่
ใช่มันคืออะไรนะฮะสีเขียวมาได้มันเพราะอะไรสีชมพูได้เพราะอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ แก้วมังกรแดงค่ะ
อืม
ลองทานดูนะคะ ข้างใน นิ่มมาก <chuckles>
นี่ไส้อะไรเอ่ย
ตัวนี้คือหมูแดงค่ะ จะไม่เผ็ดไม่หวานมาก
ย้ำอีกครั้งสีชมพูได้มาจาก
แก้วมังกรแดงค่ะใช
แก้วมังกรแดง
่
เรื่องของไส้เขาจะไม่เน้นความหวานมากเกินไปออกไปแบบว่ากลมกล่อมเน้นมากที่สุดก็คือเรื่องของกลิ่นหอมนุ่มอร่อย
อาน้องต้องแจ้งก่อนว่าซาลาเปาของเด่นซาลาเปาเนี่ยใช้เครื่องจักรในการผลิต
อืม เพราะฉะนั้นนะเรื่องของน้ำหนักแล้วก็สัดส่วนสม่ำเสมอ
เข้ามา สัดส่วนทุกอย่าง ถูกค่ะใช
นะฮะเพราะเราใช้เครื่องจักรใน่การผลิตนะฮะ
สะอาดปลอดภัย
โอเคนะฮะนี่คือ
ฮ่องเต้จัมโบ้ค่ะ
อย่างนี้ลูกชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ
ปกติขายที่
ลูกเท่าไหร่
ยี่สิบห้า บาท
อันนี้เหมือนจะเป็นไส้เค็ม
มีความมัน
อืมหมูร้อนๆนะสามารถเดินกินได้เลย
ค่ะ
เยอะมากเอาละครับน้ำจิ้มตรงนี้มีสองอันคืออะไรฮะ
มีซีฟู้ดแล้วก็เป็นจิโฉค่ะซีฟู้ด
จริงๆแล้วถ้าเป็นขนมจีบก็จะจิ้มแบบนี้
ใช่แล้วจิโฉค่ะ ลองดูค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่คือจีบปู
จีบก้ามปู
ใส่ ใส่ปูอย่างนี้เลยอ่ะ
จิ้มเยอะก็ไม่เปรี้ยวมากนะคะ รสชาติจะกลมกล่อม อืม เป็นไงบ้างคะ
อือหือ ใช่เลย
ตัวนี้กรรเชียง
อร่อย
กรรเชียงปู ต้องลองค่ะ
พวกนี้มีมานานหรือยังฮะอย่างปู
เป็น product ใหม่เลยค่ะ ที่ทำวันนี้ออกตัวรายการนี้รายการแรก
เริ่มเลยใช่ไหมฮะ
เปิดตัวเลยใช่ค่ะ
น้ำจิ้มแซ่บมากอ่ะ
น้ำจิ้มแซ่บไหมคะอืม
น้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดครั้งแรกในชีวิตไม่จิ้มได้ไงแล้วเขาใส่ปูสดๆชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ซาลาเปากรรเชียงปูค่ะ บิไส้ออกมาได้เลย
อืม
ไส้เต็มมาก
มีน้ำจิ้มให้อย่างทุกสาขาก็มีน้ำจิ้มแบบนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะฮะมีทั้งซีฟู้ด
ตอนนี้แจ้งก่อนว่า Delivery ในกรุงเทพก่อน
อืม ในกรุงเทพนะครับต่างจังหวัดยั่งจะไม่มี
ใช ใช่ค่ะ
อืมเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ เด่นซาลาเปานะฮะสมคำล่ำลือนะฮะความอร่อยมากกว่า สี่สิบ ปีนะครับนะคุณอยากจะจัดงานเลี้ยงอะไรกันแล้วแต่นะฮะมีคนเท่าไหร่เซ็ตงบมาขนาดนี้ปรึกษาทางนี้ได้นะครับคุณไม่ต้องออกแรงทำเองนะฮะก็มีของอร่อยแบบนี้นะฮะไปจัดให้คุณถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับคุณน้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับนี่ก็คืออร่อยซอกแซกนะฮะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับอร่อยจริงเราไปเจาะเสาะหาจนเจอนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ